สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมพามาดูตัววัด ความเร็วลมกันนะครับ ตัววัดความเร็วลมตัวนี้เนี่ยถ้าเราดูนะครับตัว นะครับ การรับลมนะครับก็คือมันจะมีกรวยอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น3แขนนะครับ แบบนี้นะครับซึ่ง ก็ทิศทางการรับก็คือเป็นแนวนี้นะครับลมมาปะทะ ตัวนี้ก็จะหมุน นะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับแตกต่างจากรุ่นอื่นๆยังไงนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันคือ body มันนะครับ จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ชุบ black anodize นะครับ ถ้าเราฟังเสียงนะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับชุบ black anodize ก็คือ ชุบสีดำนะครับตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ ลักษณะของมันอันนี้ผมให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างมันนะครับ ก็จะมีตัวนี้ก็จะกันน้ำนะครับ กันน้ำแล้วก็ทนแดดทนฝน นะครับตัวนี้ติดตั้ง ใน indoor แล้วก็ outdoor ได้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวสเปคคร่าวๆกัน นะครับตัวสเปคคร่าวๆนะครับก็จะเป็น นะครับ type ตัวนี้นะครับเป็น type 485 นะครับไม่ใช่ type analog เป็น type 485 นะครับ แล้วก็ผมพามาดูตัวสเปคนะครับก็คือ range นะครับที่มันวัดได้นะครับ อยู่ที่0ถึง60 เมตรต่อวินาทีนะครับ resolution ก็คือค่าความละเอียดมันนะมันจะเพิ่มขึ้นทีละ 0.1 นะครับหรือลดทีละ 0.1 นะครับ ค่าความละเอียดนะครับของค่าที่เราอ่านได้นะครับ ทีนี้ตัว กำลังไฟที่ใช้นะครับก็จะเป็นไฟ DC นะครับ ตั้งแต่ 5 จนถึง 30 โวลต์ DC นะครับก็คือใช้ได้เลย นะครับแล้วก็ในส่วนของ กำลังวัตต์ที่ใช้นะครับอยู่ที่ 0.2 นะครับ อุณหภูมินะครับทำงานนะครับอยู่ที่ -40 องศาจนถึง 60 องศานะครับ ความชื้นอยู่ที่ 0 จนถึง 95% นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับส่วน การเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อก็คือเชื่อมต่อแบบ RS485 นะครับ Modbus RTU นะครับ Data bit ก็จะเป็น 8 นะครับ Parity เป็น None นะครับแล้วก็ Stop bit เป็น 1 นะครับก็จะเป็น 9608 นอน 1 นะครับตัวนี้ นะครับ Default ที่ให้มาเนี่ยมันจะเป็น 4,800 นะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับเราเปลี่ยน address ได้นะครับเปลี่ยนตัว baud rate ได้นะครับตัวนี้ นะครับก็ค่าตามนี้เลยนะครับสูงสุดก็คือ ได้ 15,200 นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของ ความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่ 178.8 มิลนะครับ ส่วน diameter มันอยู่ที่ 222.6 มิล นะครับ ก็สามารถต่อ PLC ได้นะครับ ต่อตัวคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ต่อตัว HMI ได้นะครับ ก็คือเป็น โปรโตคอลมาตรฐานนั่นเองนะครับ 485 Modbus RTU นะครับ คร่าวๆไม่มีอะไรนะครับ ตัวสเปคมัน address เนี่ยก็จะ อยู่ที่ address 40,000 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สายนะครับ สายที่ให้มากับการต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ กล้องนิดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ สายของมันถ้าเราดูตามสเปคนะครับ มันจะมีสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวโฟกัสกล้องนิดนึงนะ มีสีน้ำตาลนะครับ สีดำ สีเหลืองนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำตาลเนี่ยก็คือไฟบวกนะครับ บวก 24 นะครับ ผมใช้ตอนนี้ แล้วก็ลบ 0 โวลต์นะครับ สีดำ นะครับ ส่วนสีเหลืองนะครับก็จะเป็น A นะครับ สัญญาณ A แล้วก็ สีน้ำเงินก็จะเป็นสัญญาณ B นะครับ ตัวนี้ ก็ต่อตรงๆเลยนะครับ A เข้า A B เข้า B นะครับ สัญญาณ โอเคนะครับ พอเราต่อเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะ สามารถที่จะอ่านค่าตัว Modbus ได้แล้วนะครับ ตัว Data มันได้แล้วนะครับ ซึ่ง Data ที่มันถูกวางไว้นะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมที่ใช้เชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นะครับ การตั้งค่ามัน นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ ค่าของมันเนี่ยจะอยู่ที่ address 41,000 นะครับ ค่าของมันก็คือเป็นค่าความเร็วลมนั่นเองนะครับ speed นะครับ ตัวเนี้ยถ้ามันอ่านได้สมมุติอย่างตัวอย่างเนี้ยมันอ่านที่ address ที่ 1 นะครับ function code 03อ่านเริ่มที่ address ที่ 0 นะครับจำนวน 1 word นะครับ มันก็จะได้ ค่าที่ตอบกลับมานะครับ ก็คือ 56 ซึ่ง 56 เป็น hex พอเราแปลงเป็น dec นะ decimal เนี่ยก็คือได้ 86 นะครับมันว่า 86 เนี่ยก็คือ 8.6 เมตร per sec นั่นเอง ก็คือเราเติมจุดไป จุดหนึ่งนะครับ หรือหาร 10 นะครับ เราก็จะได้ 8.6 เมตร per sec ครับ อันนี้ก็คือเป็นความเร็วลมที่อ่านได้ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ หลักๆแล้ว อันนี้นี่เราผม พาไปดูตัวโปรแกรมมันนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ อันนี้มันเป็นภาษาจีนนะครับ ผมก็เลยต้องแปลนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมเนี่ยมันเปิดขึ้นมามันอาจจะเป็นเครื่องหมายอย่างนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไร ตัวนี้เราแค่เทียบนะครับ ตามตารางตัวนี้ นะครับ ตัวโปรแกรมอยู่นี่นะครับ สมมติผมดับเบิลคลิกขึ้นมา มันก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ โปรแกรม ทีนี้ผม เลือก COM port นะครับ ตัวเนี้ย ถ้า COM port ของผมปัจจุบันก็คือ ผมเสียบ USB แล้วนะครับ เป็น COM 8นะครับ พอเลือก COM 8ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด connect นะครับ ตัวนี้ ครั้งหนึ่ง ครับ มันก็จะบอกนะครับ detail ก็คือมันเจอ ID ที่ 1 นะครับ baud rate 9,600 นะครับ ซึ่ง baud rate default ของมันก็คือ 4,800 นะครับ ตอนแรก นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยน ID นะครับ ก็คือเราแค่ เลือกนะครับ ตัวเนี้ย ใส่ค่าไปสมมุติเป็น ID ที่ 2 เรากด write นะครับ ตัวนี้ write ปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นอันนี้กด read นะครับก็จะเป็น ID 2 baud rate นะครับ สมมุติ 4,800 นะครับ ตอนแรก กด write นะครับปุ๊บ กด read นะครับ มันก็จะเป็น 4,800 แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นค่าที่มันอ่านได้นะครับอันนี้ผมติ๊กตัวนี้เพื่อให้มันอ่านตลอด ตอนนี้เป็น0อยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ให้มันหมุน ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้มันหมุนนะครับ ดูนะครับ นี่ก็คือมันหมุนนะครับ นี่ก็คือความเร็วของมัน ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ 0.2 นะครับ อันนี้มันเบียดกับตัวนี้นะผมเอาตัวนี้ออก นิดหนึ่งนะครับตัว support มันนะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับตัวนี้ นะครับ สังเกตตัวนี้นะครับก็คือ 0.2 เมตร per sec นะครับ แบบนี้ค่าที่อ่านได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตัวโปรแกรม CAD Modbus Scan บ้างนะครับ โปรแกรม นะครับ ตอนนี้เป็น ID 2 อยู่นะครับ ผมก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เราเลือกเป็น COM 8นะครับ COM 8 แล้วก็ค่าของมันเมื่อกี้ เราตั้งเป็น 4,800 นะครับ เราต้องเปลี่ยนตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเพื่อให้ง่ายเดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับใหม่นะครับ เปลี่ยนกลับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น ID 1 แล้วก็ baud rate เป็น 9,600 เพื่อให้ง่ายเรานะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น ID ที่ 1 นะครับ write นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น 9,600 นะครับ กด write นะครับ โอเคนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดไป ผมก็จะเปิดตัวโปรแกรม CAD Modbus Scan นะครับ ก็คือเราตั้งเป็น COM 8นะครับ ตั้งเป็น COM 8นะครับ ผม edit นะ COM 8 9668 non 1นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ ID ที่ 1 แล้วนะครับ ส่วน address ที่เราอ่านมานะครับ ก็คือ address เดียวเลยนะครับ ใช้ฟังก์ชันโค้ด03 อ่านนะครับ จำนวน 1 word นะครับ โอเค โอเคนะครับ ลองอ่านดูนะครับปึ๊บ นี่คือค่าของมันที่มันอ่านได้ นะครับ เดี๋ยวผมให้มันอ่านทุกๆ 1 วินะครับ ดูนะครับ นี่ค่ามัน 3 นะ ผมให้มันอ่านนะครับ ผมให้มันเร็วขึ้น เราดูนะครับ ค่าของมันเป็นเท่าไหร่ ก็คืออันนี้ถ้าเราเติมจุดไปจุดหนึ่งก็คือ 3.2 นะครับ เมตร per sec นะครับอย่างนี้นะครับ 2.7 เมตร per sec นะครับ 2.4 เมตร per sec ครับ ก็คือค่ามันนะครับที่มันอ่านได้ก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ โปรแกรมอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว stop ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น read นะครับ ID ที่ 1 ฟังก์ชันโค้ด03 นะครับจำนวน ในจำนวน 10 ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่านทุกๆ 1 วินะครับ 1,000 sec โอเคนะครับ แล้วก็ set connection นะครับ เป็น serial port com 8 นะครับ 9668 น 1โอเค ปึ๊บอันนี้ก็คือเป็น ค่านะครับของตัว speed นะครับ ย่อนิดนึงนะครับ ดู2อันนี้ ดูนะครับ หมุนนะครับ มาแล้วนะครับ 2.3 นะครับ 3.8 นะครับ 4.1 นะครับ ก็คือเป็นค่าความเร็วลมนั่นเองนะครับณ ปัจจุบันที่เราอ่านได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Sensor ที่ใช้วัดความเร็วลมนั่นเองนะครับ ก็ ตัวนี้ถือว่าน่าใช้นะครับ เพราะว่า body มันนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็มันลิงก์กับ 485 นะครับ ตัว ถ้าเราลิงก์กับ 485 ได้ก็คือมันสามารถจะพ่วงต่อไปได้หลายๆ node นะครับ หลายๆอุปกรณ์นะครับ ก็เป็นข้อดีของตัว 485 นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ